สายมูห้ามพลาดวิธีการมูแล้วดึงดูดเงินทองให้ไหลเข้าบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ เตรียมเงินเหรียญบาทเหรียญ50 สตางค์นะครับ เป็นเครื่องดึงดูดนะครับ จากนั้นนะฮะท่านรู้ต้นไม้ชนิดนี้ไหมหลายคนอาจจะรู้ตามมาเลยครับ ตามมาเลย ถ้าใครรู้จักบอกหน่อยว่าชื่ออะไรนะถ้าใครรู้จักบอกหน่อยว่าชื่ออะไรนี่นะครับ นี่คือต้นไม้มงคลที่ดึงดูดเงินทองมาแต่วิธีการมูท่านดูนะครับ ท่านดูให้เตรียมเงินเหรียญนะครับ แล้วก็เงินสตางค์นะครับ ทั้งสองอย่างนี้นะครับ เตรียมมาเลยครับพนมในมือนะครับ ตั้งนะโมสามจบจากนั้นท่อง
นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ธนังวา คีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมานะมามิหัง จะเรียกทรัพย์ เรียกลาภ ให้มีมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ